สวัสดีครับ มาพบกับช่อง DIY Baysri นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนนะครับมาดูวิธีการประกอบพญานาคเก้าเศียรนะครับ วันนี้ จะเป็นฐานพญานาคที่มีฐานไม่ ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ เราทำลักษณะคล้ายเหมือนกับช่อใบสีนะครับ แล้วก็ มีกระหนก เล็กๆบนปลายนะครับ ในส่วนของ ขดลำตัวนะครับ ข้างล่างสุดจะเป็นฐานนะครับ เอาไว้สำหรับ รอง รองตัว ชั้นโครงนะครับ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นิ้วนะครับ โฟมที่ใช้จะเป็นโฟมขนาด สองนิ้วนะครับ ตัดกันซ้อนกันสองชั้น แล้วก็ ชั้นต่อมาก็คือ ชั้นนี้นะครับ จะเป็นโฟมที่มีขนาดหนาสองนิ้วนะครับ ความกว้างก็อยู่ ประมาณสิบแปด เซนเออสิบแปดนิ้วประมาณนี้ครับเส้นผ่านศูนย์กลาง แล้วก็ชิ้นต่อไปก็คือชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้ ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ สิบหก นิ้วนะครับ เป็นโฟมขนาดสองนิ้วเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นต่อไปเป็นโฟมที่มีขนาด กว้างอยู่ที่สิบสี่นิ้วนะครับ แล้วก็ มีความหนาอยู่ที่สองนิ้วเช่นเดียวกันนะครับ เราจะติด เกล็ด ด้านข้างเอ่อด้านข้างนะครับ เก็บเล็บคุดแล้วก็ เดินสน เป็นขอบทั้งบนทั้งล่างนะครับ เพื่อให้ดูเหมือนเป็นสันหลังของ ลำตัวพญานาคเหมือนคล้ายๆองค์จริงนะครับ ในการยึดนะครับจะใช้ไม้เล็กผสมกับไม้ใหญ่เพื่อที่จะยึดให้ ส่วนของโครงนะครับ มีความ คงทนนะครับ ไม่หลุดไม่ ไม่ออกง่ายนะครับ ทำให้ติดกันแบบ อยู่อย่างแน่นนะครับ ในส่วนของโคดเสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ หน้าอกนะครับ อันนี้จะใช้ โฟม เกรด เอ นะครับ คือเลือก ในส่วนของตัวโฟมที่มีความ แข็งหน่อยนะครับ เพราะว่า ในส่วนนี้จะรองรับ ในส่วนของเศียรทั้งเก้าเศียรนะครับ ใช้โฟมขนาดเกรด เอ แต่ว่ามีความหนาอยู่ที่ประมาณ สอง หรือสามนิ้วก็ได้นะครับ ขนาดของขดก็เพื่อ วาด ลักษณะคล้ายในตัวอย่างที่ ช่างที่กำลังประกอบอยู่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะวาดเป็นลักษณะอื่นก็แล้วแต่ตามความสะดวกนะครับ ในการประกอบส่วนของหน้าอกนะครับ เราควร เสียบไม้ไป พูดง่ายคือเสียบไปเยอะหน่อยนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้ ส่วนของหน้าอก ยึดเข้ากับฐานได้แบบอย่างมั่นคงนะครับ แล้วก็ สิ่งที่มันยากอีกส่วนหนึ่งคือเราใช้ โฟมที่มีเกรด เอ นะครับ มันจะเสียบยาก มาก แต่มันก็จะ ทำให้ ส่วนของโครงเรา ไม่เอ็นไม่เอียงแล้วก็ไม่หักง่ายนะครับ ต่อไปก็ ประกอบในส่วนของเศียรนาคนะครับ ประกอบในส่วนของเศียรตรงกลางก่อนนะครับ ลักษณะของ เศียรนาคนะครับ ที่เตรียมไว้นะครับ จะไล่ขนาดตั้งแต่มีความยาว สูงสุดแล้วค่อยลดขนาดความยาวลงนะครับ ต่อไปก็ประกอบเศียรที่สองนะครับ ลักษณะหน้าอกของเราจะตัด ตัดให้เป็นแนวเฉียงลงมานะครับ เพราะว่า เวลาพอประกอบเสร็จแล้ว ลักษณะของพญานาคเก้าเศียรของเราก็จะมีลักษณะลักษณะที่แบบว่า แผ่พังพานในรูปแบบที่สวยงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เศียรที่สามนะครับ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ อันเล็ก เสียบเข้าไปแล้วก็ใช้ไม้อีกอันดันลงไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเศียรที่สี่นะครับ เศียรที่สี่นี่คือจะสั้นลงอีก ประมาณ หนึ่ง ถึงสองนิ้วนะครับ เราจะลดขนาดความสูงลงมา แล้วใช้ไม้เสียบลูกชิ้นปักเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเศียรที่ห้านะครับ ในการประกอบ พญานาค เก้าเศียรนะครับ เราควรประกอบไป พร้อมกัน เศียรละแบบเศียรละฝั่งนะครับ ประกอบคู่กันไป คือถ้าเราประกอบไปทีเดียวฝั่งหนึ่งให้เสร็จก่อน เราจะมองไม่ออกว่าเศียรของเราจะวางในลักษณะที่คู่กัน ขนาดกว้างเท่ากันหรือเปล่านะครับ เราประกอบไป ฝั่งละคู่เราก็จะมองได้ออก มองออกนะครับว่า ลักษณะของเราประกอบไปสมดุลกันหรือเปล่านะครับ ต่อไปก็เป็นเศียรที่หกนะครับ ต่อไปก็เป็นเศียรที่เจ็ดนะครับนำมาประกอบในฝั่งนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นคู่สุดท้ายนะครับที่มีความสูงเท่ากันนะครับ ก็คือ การประกอบเศียรที่ แปดกับเศียรที่เก้านะครับ ในส่วนของเศียรที่แปดนะครับ จะมีความ สูงน้อย ที่สุดนะครับ ดูลักษณะเศียรแรกกับไปถึงเศียรที่เก้านะครับ ก็จะมีลักษณะแบบ จากสูง ค่อยๆไล่ระดับ จากสูงไปหาเตี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เศียรที่เก้านะครับ ในการประกอบก็ระมัดระวังเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า ในส่วนของหน้าอกเรารองรับเศียรพญานาคทั้งเก้าเศียรก็ มีความอ่อนไหวพอสมควรนะครับ ต่อไปก็ประดับทัดหูนะครับ ในส่วนของตรงกลาง เพื่อให้ดูมี มิติแล้วก็สีสันเล็กน้อยนะครับทำให้ ภาพโดยรวมขององค์ปู่มี ความสวยงามมากขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะในส่วนของ ด้านหลังนะครับ แล้วก็ นำกลีบ มาติดเพื่อเก็บรายละเอียดงานให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อติดเกล็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนการเคลือบเงานะครับ โดยใช้ น้ำผสมน้ำมันมะกอกนะครับ เคลือบลงไปในพื้นผิว ในส่วนของที่เป็นใบตองทั้งหมดนะครับ ผลงานของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามากดไลค์กด เข้ามารับชมในช่อง DIY Baysri นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับเพื่อติดตามผลงานดีๆจาก ช่อง DIY Baysri นะครับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับช่างเป้กับช่างที่ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ